แบบฝึกหัด 2.3 การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ข้อที่ 1 หาผลบวก ดูตัวอย่างนะคะ 243 นะคะ เรียงตามนี้นะคะ บวกกับ 124 นะคะ 3บวก4เป็น 7 4บวก2เป็น 6 2บวก1เป็น 3 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 367 นะคะ ต่อไปข้อที่ 1 นะคะ 102 บวกกับ 211 นะคะ เรียงตามนี้นะคะ 2บวก1เป็น 3 0บวก1เป็น 1 1บวก2เป็น 3 นะคะ คำตอบเป็น 313 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 468 บวกกับ 320 นะคะ เรียงตามนี้นะคะ8บวก0เป็น 8 6บวก2เป็น 8 4บวก3เป็น 7 คำตอบก็จะเป็น 788 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 743 บวกกับ 124 นะคะ 3บวก4เป็น 7 4บวก2เป็น 6 7บวก1เป็น 8 นะคะ คำตอบเป็น 867 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 845 บวกกับ 143 5บวก3เป็น 8 4บวก4เป็น 8 8บวก1เป็น 9 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 988 นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ หาผลบวก ดูตัวอย่างนะคะ 413 บวกกับ 106 นะคะ 3บวก6เป็น 9 1บวก0เป็น 1 4บวก1เป็น 5 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 519 นะคะ ต่อไปข้อที่ 1 นะคะ 336 บวกกับ 241 นะคะ 6บวก1เป็น 7 3บวก4เป็น 7 3บวก2เป็น 5 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 577 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 238 บวกกับ 721 นะคะ 8บวก1เป็น 9 3บวก2เป็น 5 2บวก7เป็น 9 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 959 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 642 บวกกับ 246 2บวก6เป็น 8 4บวก4เป็น 8 6บวก2เป็น 8 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 888 นะคะ 522 บวกกับ 3 2บวก3เป็น 5 2บวก2เป็น 4 5บวก4เป็น 9 นะคะคำตอบก็จะเป็น 945 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 294 บวกกับ 705 4บวก5เป็น 9 9บวก0เป็น 9 2บวก7เป็น 9 นะคะคำตอบก็จะเป็น 999 นะคะ 567 บวกกับ 432 7บวก2เป็น 9 6บวก3เป็น 9 5บวก4เป็น 9 นะคะคำตอบก็จะเป็น 999 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 หาผลบวก ดูตัวอย่างนะคะ 854 บวกกับ 132 นะคะ 4บวก2เป็น 6 5บวก3เป็น 8 8บวก1เป็น 9 คำตอบก็จะเป็น 986 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 319 บวกกับ 240 นะคะ 9บวก0ได้ 9 1บวก4ได้ 5 3บวก2ได้ 5 นะคะคำตอบ 559 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 513 บวกกับ 274 3บวก4เป็น 7 1บวก7เป็น 8 5บวก2เป็น 7 นะคะคำตอบก็จะเป็น 787 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 702 บวกกับ 156 นะคะ 2บวก6เป็น 8 0บวก5เป็น 5 7บวก1เป็น 8 คำตอบ 858 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 427 บวกกับ 121 7บวก1เป็น 8 2บวก2เป็น 4 4บวก1เป็น 5 คำตอบ 548 ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 251 บวกกับ 247 1บวก7เป็น 8 5บวก4เป็น 9 2บวก2เป็น 4 นะคะคำตอบ 498 นะคะ